ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สั่งปิดตลาดใหญ่วังน้อยชั่วคราว 7 วัน พร้อมตรวจเยี่ยมจุดตรวจคัดกรองเชิงรุกแรงงานต่างด้าว และคัดกรองเชิงรุกตลาดใหญ่วังน้อย ตรวจความคืบหน้าโรงพยาบาลสนาม ภายในเทศบาลเมืองลำตาเสา เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ห้องประชุมมหาธาตุ ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คณะกรรมการและผู้เกี่ยวข้อง ได้เข้าร่วมประชุม เพื่อหามาตรการเร่งด่วนที่จะเข้าควบคุมพื้นที่การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 คลัสเตอร์ตลาดใหญ่วังน้อย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผลการตรวจเชิงรุกของตลาดใหญ่วังน้อย เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 พบจำนวน 108 ราย ในวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ที่แฟคทอรี่แลนด์วังน้อย ตำบลวังจุฬา อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภาณุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนายชัยวัฒน์ อังคาไสย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด นายอำเภอวังน้อย รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเจ้าหน้าที่ทีมสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 4 สระบุรี ได้นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทาน จำนวน 2 คัน ซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อใช้ในการตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธีการ SWAB มาตรวจแรงงานในกลุ่มแรงงานต่างด้าว ภายในแฟคทอรี่แลนด์วังน้อยจำนวน 700 คน หลังพบคลัสเตอร์ในโรงงานผลิตไม้พาเลทในพื้นที่อำเภอวังน้อย เมื่อตรวจพบผู้ติดเชื้อจำนวน 23 ราย เป็นแรงงานต่างด้าว จึงเปิดจุดคัดกรองเชิงรุก เพื่อควบคุมและป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้าง รวมถึงหากพบผู้ติดเชื้อจะรักษาได้ทันที นายภาณุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนายแพทย์พีระ อารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตรวจความคืบหน้าการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ภายในเทศบาลลำตาเสา โดยมีนางสมทรง พันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสมศรี พันเจริญวรกุล นายกเทศมนตรี เทศบาลลำตาเสา นำตรวจความคืบหน้า
คุณบ่นอะไรคุณอนุชา
โดยขณะที่การปรับปรุงมีความคืบหน้าอย่างรวดเร็ว จะแล้วเสร็จภายในวันที่ 2 วันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 จะสามารถนำผู้ป่วยเข้ารับการรักษาได้ โดยสามารถรองรับผู้ป่วยได้ 200 เตียง ทั้งนี้การแพร่ระบาดยังรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ อยากให้ประชาชนทุกคนระมัดระวังการใกล้ชิดกับผู้อื่น รักษาระยะห่าง ใส่แมสเมื่อออกไปข้างนอก หรือพบปะกับผู้อื่นเสมอ และทำตามกฎอย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นการลดและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ให้หมดไปจากประเทศเราค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคุณกอบกฤษณ์ชูกลิ่น นักข่าวจากอยุธยา และเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะ